ชาฟโรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้ เพลิงสงบแล้วเช้านี้ แต่ยังไม่อนุญาตให้ประชาชนกลับเข้าพื้นที่ เมื่อเวลา 5:30 นาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดแล้ว จากเหตุไฟไหม้ โรงงานผลิตเม็ดพลาสติกของบริษัทหมิงตี้เคมีคอล จำกัด ที่ต.บางพลีใหญ่ อ.บางพลี จ.สมุทรปราการ โดยได้ระดมปูพรมฉีดโฟมปกคลุมบ่อสารเคมี ไม่ให้ไฟติดขึ้นมาได้อีก แต่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องสแตนบาย เฝ้าระวังในที่เกิดเหตุ เพราะยังมีความร้อนสูง และอาจเกิดการติดไฟขึ้นมาได้ทุกขณะ ในส่วนของประชาชนในรัศมี 5 กิโลเมตร จากจุดเกิดเหตุ ที่อพยพออกนอกพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยังไม่อนุญาตให้กลับเข้ามายังบ้านเรือน ขอให้รอฟังประกาศจากทางการก่อนเท่านั้น เนื่องจากยังต้องประเมินสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องสำหรับสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้ หัวหน้าโรงงานเปิดเผยว่า เกิดจากสารเคมีรั่วไหลในตอนกลางดึก แต่ยังไม่ทันได้ตรวจสอบว่ารั่วไหลที่จุดไหน ก่อเกิดการระเบิดขึ้นก่อน ก่อนที่จะกลายเป็นเหตุไฟไหม้รุนแรงตามมา ต่อมาเวลาประมาณ 06.10 น.มีรายงานว่าเกิดเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นอีกบริเวณรั้วปูนด้านนอกโรงงาน ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเข้าควบคุมไม่ให้ไฟลาม